สวัสดีครับ ชื่อพานุนะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เรื่องที่ตัวเองเคยเป็น งูสวัดนะครับ ซึ่ง งูสวัดเวลามันเป็นครับมันจะเป็นตุ่มใสๆขึ้น ส่วนของผมจะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ กับตรงใต้ราวนม ซึ่งเวลามันเป็นครับมันจะปวดมาก ซึ่งเวลาตอนมันเป็นแบบตุ่มใสๆแล้ว เวลาเราแกะตุ่มมันนะครับ มันจะแสบอักเสบมากเลยครับ ก็ไปหาผลิตภัณฑ์ครับ มาช่วยบรรเทาอาการปวดแสบ ใช้มาหลายตัวครับ ก็ไม่มีอาการที่แบบจะหายเลยจะดีขึ้นเลยครับ ก็มีเพื่อนแนะนำ ให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเลวีนะครับ ก็ทาไปวันแรก อาการปวดแสบปวดร้อน ก็ดีขึ้นแล้วก็ค่อยหายไปนะครับ แล้วก็พอทาอย่างต่อเนื่อง ตัว ตุ่มของงูสวัดครับ ค่อยๆยุบตัวลง แล้วก็หายปวด แล้วก็แผลที่เป็นก็ค่อยสมานแผล แล้วก็หายไปเลยครับ ก็ใช้ต่อเนื่องกันประมาณ1 เดือนนะครับ ใครที่เป็นงูสวัดนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับเลวีนะครับ ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ